ห้ากลยรูดไปเลยสบบยวัสดีนี่รเฮห้ากัดสมาหามาโซนนะนี่เฮาก ไม้มาโซนเขาก็ต้้มเข้ามาจะก,ก่อนเขายังไปหากินนะเขาต้มเข้ามาย่าเขาก็ไปหาผ้ามาปหาไไรนะมันกัดสิมานคคอเก่าบ 10, 000, 000่ 9, ไม้มาโซนเขานะมาหก็นอนอยู่โมเข้าเขาก็พดเลย วันไมันโซนแตงเข้าขึ้นแล้วเป็นและวแตงอยู่ไห้จะโซนนะนะมามันจะไปได้ทำไมไปลายมือเด้ตัวนึ่งไปกอดเลยพ่นมันไปหาโชอะเลยตัวน้อยหนหยขอไปหาก,กินพน่นกระตุกไม้เลย ทุกย่าหักก็ไปยังไปนี่นะพาตามแคมไฮเฮานี่แหละมาในเฮาก็ไปนะมาจักเทียเข้าก็ไปคนหนึ่งก็ต้มหัก,กยานะมาเล่นหยาบเลย <ừ. S 2> บนข้อแบกกับเป็นต้นกระสูงเลยต้นเทียนปูครับเสริมต้มกบกับหัวหน่าได้เหมือนต้น,นกับต้นเท็ดปู กระโลคหะสูมันต้นนี่นะหาหนุ่งฟุกสูมันต้นนี่สูมต้น,น,มตนกับเขาควนมีเม็ดเด้ ปหาตามป่ามต้นนี่นะมู้นมหากินต้นมากับจุนกรปไม่จัดเลยโอ้ไปไม่ได้ป่ามต้นกับพวกน่าโลด เห็นบ่อนฝานต้นนี่ไรทไหนเต็มฟุกเต็มพ่นเนาะไ,นไปไปละเล่นบ้านฟุกจะหาเด็กผู้เล่น ตรงใหญ่นึง ไลโก้พูนะมันมากินเป็นต้นนั่นนะพวกนะนําเลยพุกลอ,อยเลยพวกพุกหมากันโอ้ตัวน้ำนะน้ำผายในพุกหมาลอยเลยพกุกด้วยความนะไปไป năm nấm này một tô lông nấm này này đây mặn mình hút này tô nấm cả hồ lôi cái đấy mình mai nè đã tô này อไรพูดเลยเสร็จนะถือพูดเลยอย่าตูดน้ำอีแล้วหลงมานีแหละตูดน้ำข้างหน้าคนนี้ปุ่มมาข้าขึ้นอยู่างงี้ตัวน้ำแล้วนี่ เดี๋ยวหาแล้วลกน้ำในหนูนะมาในป่าเบิร์นได้ปลาเข็งห่าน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 มาห่านบื้อลงน้ำเือเลยนะือมาดูปงป่านี้โอ้ปลาเบิร์นขึ้นได้ นี่น้ำนี่บืนขึ้นมานะป่าน,นี่เขาก็ล่มมอมาเทงนะนี่เขา้าไปหาหนูกับบได้ได้ตัวเลกกับตัวน้ำเขาก็ได้ปลาเข่งสองตัวเขาก็เมื่อเทงนะระแรงเข้าสีมาการปลาอีกกรได้กินแรง อกินกไ็ได้แล้วมันนี่ไดหนูตัวเลือกกับตัวน้ำมันตัวน้ำมันมันดำโพไปเลยนะหนูนะจักมันเข้าดันหกกันแล้วมากับ่ระจักขึ้นแล้วตัวน้ำแล้วอันนี้เขาเอามาหายมานะก็ย้อนไปเทีงนเขา ปุ่มต้นกะโอ้แล้วกะนิโออัอนนี้อืมต้นนูนะมีแต่หญ้าเ็ดเนี่ยมันดดชามปุมันต้นนีนะมันมออก กกมาเทงเขานะเตรยเขาก็เป็นได้ได้สงมานี่กัป้านี่ เขาปุ๊คือบนเทงห่อนี่นะมาห้อเทงเขากะห้องกสไปปิดเอาแตงมาไว้นะบอกว่ากินมะแรงเะา้องสิบการนี่ก้อนเขากินแรงมะแรงนะนี่เ้ามากกระทะกินเขานะม่ได้ยกินเลยเ้าก็ไปปิดแตงมาไว้นะมะแลงเขาไปสิบการป่าได้มะแลง มันก็นจะได้บบกมแมลงนี่เข้าขาปิดแตงรถนี้นะตันันปุนป่านี่ปลาแตงกวานี่ปา,นา,นาปุนะแตงคับปลานี่ก็บลายโน้ตจะได้โอ้ใน,นอ่การ ពីក្ន <conragt> ុងន <sal> ោໃຫຍ່ណ in ាហ៎អោ2នួយក៏พอគិតដែរនេះហ្ន <This> ឹងក៏ចងໄວហ្នឹងណាប្រុងចងໄວជិមណាน้ําផាយរបស់เฮาក៏ຫຼາຍเตើបដែរអឺបากប៉ុននេះแซวយ 他呢？ จะเป็นกระค,ำคำรับข้าวม่แล้วมันเนี่ยุ่งเวลายเวทกระครับม่แล้วมันเนี่ยข้ได้มากสะชองโตม่เรียนกับการเติมอีกข,ข,ข้าวกระชุกนะ มาให้มาส่วนมากพูดเดียวเขาหนึ่งเขากัดมือผู้นึ่งเนี๊ยตรงนั้นนึ่งผู้เดียวแต่เขาอยากให้กัดเชียงการป่านะมันเละ กบเาาอาเได้มาแล่งทีงูอันี้ตัวใหญ่ที่ไหนผลกับตกไม้ได้เจา้าน้ำไม้เลยหาการปลานะมันนี่กินแรงนี่พุ่นกับตกกับมแห้งนะไปนะ มาจากเทงเข้าไปขั้นปลากับปลาพอขึ้นทำขึ้นให้รถปลานะพลมาตกเนี่ยทำตกมันบินขึ้นรถปลานะสิซีบได้กินบ่ น้ำนลายย,ยึงมมเห็นปลานะมีน้ำมาชดในท่านมาชดห้เาเป็นรัดเอาปลานะ่ะมันขึ้นบินขึ้นนี่เลยผมมาตกไปได้ปลาปอบีนม,มาเขากันวันนี้เขากันโลงมาเทกนะมากินข้าวนะ ทางพกกกลก็มืดนพวกบสิทกอีกเลยปลานากกหลายนะบนไฮบันโซนนะนี่ป้านาทะเม็ดเขาเทงก็เขาสิตตมปานะ กระหิงนี่ต้มป่นแจวต้มปลาก็ขุกนะนี่ฮะอก็เอามาป่นน้ำนี่ mà này. mà lấy nung của đây thôi tầm chèo cả lấy tôi lấy cái tôi nấm nung có gì nữa thì mình đây ลูกน้ำลูกน้ำาน่มันดำโหไปขึ้นน้นอื่นคงกปลดปลาเิ้งนะปลเค็งสองโตถึงตะแต่แห็งกว้าก็มีได้ขึ้นกรเฮา มืนอื่นตรงได้ยังกินเ่านะครับฮานะนี่เขาไปพ่นตกก็ไปได้กินนะพ่นโตกรู้ นี่ก็ยังมืดอ,อยู่นะผลนะมือเราต้องไใจลูกหนึ่ง เจ้าของีเลักกระหองอันนี้แคบหายเนนี้ลายได้กระหองอะไรกันมามืไปนั่งรงไรเสพโนมแต่เจอเขาเจอเ,เ,เลย เสียน้ำนะโอ้สแสบเลยกินข้าขป่นปลาก้แสบได้ข้าป่นนะ นี่กับแตงเฮานี่แตงกสอกน้อย จนปลาครับแซมจุนยอดและแซม ทำมาทุกคนกินข้าวปนปลาเค็งกับแตงกวา พึ่นเช้าห้าสิบปลาลัดทำมูป้าพร้อมมูป้าต้องมาหนะบนแข็มไฮอัอนนี้ ข้ากินข้าวกินน้ำถือว่าอิ่มนะนะข้ามาใหา้มาโซนขา้นขาวกำข้าวหากินก็อจะได้ปลานะปลาบินปลาเข็งนะมันบินขึ้นเลยมันรักขึ้นพายของขา้ากครับได้ปลาแน่นด้กินนะมาได้หนูก็มาได้ตัวน้ำไตเตัวเดอกนะ่ะแต่มื่นเขาต้องได้ยังกินมื่นนะเฉพาะคลิปนี้เขาเามกใจที่ติดตามมาชม คิหน้าพบพอกันใหม่นะฮะกับฮา,า,ายูฮานอนเจอก่อนตื่นมือเช้าเฮากับทหาลัดเช้าเหมือเธอฮะกับไปหาดานทำเบิ้งหมู่เนะ้หมูปา่าลงมาได้เทแคมหายเงี้ยใกรได้